คอร์สออนไลน์ ฌานสี่ใช้งานแก้อาการจิตตก เป็นคอร์สเรียนที่จะนำพาทุกท่านเข้าสู่สภาวะแห่งความปิติสุข ซึ่งเราสามารถพบได้ ใน คนที่ทำสมาธิถึงในระดับฌานตั้งแต่ฌานสามขึ้นไปถึงฌานสี่ จะพบความ ปิติสุขดังกล่าว และ เป็นปิติสุขที่สามารถนำออกมาใช้งานในชีวิตประจำวันได้ แต่หลายคนไม่รู้เทคนิค ที่จะนำ ภาวะความสุขอันนั้นออกมาใช้ ในชีวิตประจำวัน เราจึง นำความรู้อันนี้มา บอก ให้ทุกคนรู้เทคนิคเหล่านี้เพื่อที่จะ สามารถนำ สมาธิ ที่ถูกต้อง มาใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้ โดยที่ ไขข้อข้องใจว่าเรานั่งสมาธิไปเพื่ออะไร ก็เหมือนกับการที่เราต้มน้ำอะค่ะ เราต้มน้ำเพื่ออะไร ต้มน้ำเพื่อชงโอวัลติน ชงมาม่า เพื่อ ทำสิ่งต่างๆ เราจะต้องมีจุดประสงค์ ว่าเราจะทำครั้งนั้นน่ะ เราทำสมาธิเพื่ออะไร ไม่เช่นนั้นก็จะเป็นการต้มน้ำเสียพลังงานไปเปล่าๆ ดังนั้นวิธีการที่ถูกต้องในการนำ สภาวะของความปิติสุขที่อยู่ปรากฏอยู่ในฌานสี่ ออกมาสู่ ชีวิตประจำวันเพื่อใช้ในการทำงานประจำวัน ใช้ในการดึงดูดสิ่งต่างๆตามที่เราเคยเรียนในเรื่องของ กฎแรงดึงดูด ก็จะมาบอกเคล็ดลับกันอยู่ใน คอร์สออนไลน์นี้ เพื่อที่ว่าคุณจะสามารถ นำเอาความปิติสุขที่ ค้นพบแล้วในการทำสมาธิแต่ละครั้ง เอาออกมาใช้งานได้ ในขณะที่กำลัง ปฏิบัติกิจการงานต่างๆของตัวเองไปในชีวิตประจำวันด้วย จะทำให้ชีวิตของคุณสามารถ ประสบความสำเร็จได้ง่ายขึ้น ในการทำงานต่างๆ และก็สามารถดึงดูดสิ่งต่างๆเข้ามาได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็น ความรักดีๆ เหตุการณ์ดีๆ สถานการณ์ดีๆ การเงินที่ไหลลื่นมากขึ้น ของฟรีมากมาย ที่จะเข้ามาในชีวิต ลองมาศึกษาดูนะคะ